ข้อสอบนะครับ ข้อใดไม่ใช่งบกลางตามระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณ พศ 2562 กไก่ ค่าเช่าบ้าน ขอไข่ ค่ารักษาพยาบาล คอควาย เงินบำเหน็จบำนาญ งองู เงินเลื่อนเงินเดือน หรือเงินปรับวุฒิ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ ค่าเช่าบ้านไม่ใช่งบกลางตามระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณ พศ 2562 นะครับ เพราะว่าตามระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณ พศ 2562 เนี่ยได้กำหนดค่าใช้จ่ายที่เป็นงบกลาง เป็นงบประมาณที่หน่วยรับงบประมาณขอเบิกจ่ายกับกรมบัญชีกลาง ตามจำนวนที่ต้องจ่ายจริงได้แก่ เงินเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ เงินช่วยเหลือข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐ เงินเลื่อนเงินเดือนและเงินปรับวุฒิข้าราชการ เงินสำรอง เงินสมทบ และเงินชดเชยของข้าราชการ เงินสมทบของลูกจ้างประจำ ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของข้าราชการ ลูกจ้างและพนักงานของรัฐ ค่าใช้จ่ายในการปรับเงินค่าตอบแทนของบุคลากรภาครัฐ และค่าใช้จ่ายชดเชยเงินทดรองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับ เพราะฉะนั้นกอไก่เนี่ยเป็นงบประมาณรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณที่เรียกว่าค่าตอบแทนนะครับ